กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ข่าวสั้นโลกมวยปล้ำนะครับข่าวสั้นที่จะทำให้คุณรู้เรื่องราวของโลกมวยปล้ำมากขึ้น วันนี้นะครับก็มีข่าวมานำเสนอกันไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับข่าวแรกครับ Bishop Dyer หรือว่าบารอนคอร์บินเนี่ยมองว่าดีลการถ่ายทอดสดของ wwe กับ ESPN นะฮะเป็นโอกาสทองให้ aew เนี่ยดึงแฟนมวยปล้ำที่เริ่มไม่พอใจย้ายฝั่ง wwe ได้ทำสัญญามูลค่า หนึ่งพันหกร้อย ล้านดอลลาร์กับ ESPN นะครับเพื่อถ่ายทอดสด Premium Live Event ทั้งหมดในสหรัฐ ผ่านแพลตฟอร์มของสตรีมมิ่ง ESPN นะครับโดยจะเริ่มมีผลตั้งแต่เดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบหก และ WrestleMania สี่สิบสอง เนี่ยจะเป็นอีเวนต์แรกที่ออกอากาศภายใต้ดีลนี้นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยแฟนๆ บางส่วนไม่พอใจกับดีลนี้เอาเสียเลยครับเพราะหลายๆคนเนี่ยมองว่าต้องเสียเงินเพิ่มเพื่อสมัครบริการอีกหนึ่งเจ้าเพื่อดู wwe ไดเออร์นะครับได้ให้สัมภาษณ์ในรายการ Bussin' Open Radio ว่าพวกเขากำลังเขย่าเรือ บางคนก็ไม่พอใจ บางคนก็ชอบ คุณไม่มีทางชนะใจทุกคนได้หรอก แต่ผมคิดว่านี่คือโอกาสของ aew สำหรับคนที่ไม่อยากจ่ายเดือนละ สามสิบ ดอลลาร์เพื่อดู Premium Live Event ของ wwe บน ESPN พวกเขาอาจเริ่มมองหาทางอื่น ถ้า aew ยังรักษามาตรฐานของตัวเองทำให้ดีเหมือนตลอด หก เดือนที่ผ่านมา ซึ่งผมว่าดีมาก พวกเขาจะสามารถดึงผู้ติดตามเพิ่มขึ้นได้ และผู้ชมบางส่วนก็จะย้ายจาก wwe เพราะค่าตั๋วที่แพงเกินไป และต้องสมัครหลายแอปเพื่อดูให้ครบ ไดเออร์นะครับยังเสริมว่าการที่แฟนๆของ wwe อาจจะต้องมีทั้ง ESPN Netflix Peacock และ Cable ที วี เพื่อดูครบทุกคอนเทนต์ของ wwe เนี่ยถือว่าเป็นจำนวนที่ค่อนข้างเยอะ รวมทั้งบางครอบครัวนะครับจะต้องจ่ายเกือบ หนึ่งพัน ดอลลาร์เพื่อไปดูอีเวนต์สด อาจทำให้บางคนเนี่ยหันไปดู aew และราคาในการจ่ายเนี่ยย่อมเยาวกว่านะครับทั้งที่ทางบ้านและไปชมสดที่สนาม ในเรื่องนี้เนี่ยผมเห็นด้วยนะทุกคนผมมองว่าการเข้าถึงของ wwe เนี่ยมันเริ่มที่จะยากและแพงขึ้นอย่างมาก คือค่าตั๋วเนี่ยมันทะลุโลกไปมากทุกคนโดยเฉพาะในศึกใหญ่นะครับผมเห็นคอมเมนต์ต่างชาติหลายๆคนเนี่ยไม่พอใจในเรื่องนี้มากๆ เพราะพวกเขาจะต้องจ่ายหลายอย่างและเยอะมากขึ้นนะครับเพื่อที่จะได้ดูโชว์ต่างๆของ wwe บางคนเนี่ยยอมแพ้แบบมุด วี พี เอ็น เอาเลยอ่ะคือแบบพูดง่ายๆว่าก็หนีไปดูเถื่อนนั่นแหละ ซึ่งแน่นอนว่า aew ครับก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ ถ้ายังอยากดูมวยปล้ำสนุกๆ หรือว่า ที เอ็น เอ เองเนี่ยก็ยังเป็นตัวเลือกที่ดีไม่น้อย เอาจริงๆผมเชื่อว่าแฟนๆของ wwe คงยังอยากดูอยู่แหละนะ แต่ว่ามันก็มีหลายคนที่จ่ายไม่ไหวเหมือนกัน ดังนั้นแล้วครับผมมองว่ามันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่แฟนๆหลายคนเนี่ยเริ่มไปมองโปรโมชั่นอื่นๆนะครับแล้วบอกตามตรงว่าถ้าคุณได้ดู aew คุณอาจจะติดใจมากๆเลยก็ได้ เพราะว่ามวยปล้ำของ aew ครับมันสนุกกว่ามากจริงๆ แม้เนื้อเรื่องเนี่ยบางช่วงจะดีบ้างแย่บ้าง แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าเนื้อเรื่องของ wwe เองเนี่ยมันก็ไม่ได้ดีตลอดเวลาเหมือนกัน ส่วนเราเราคนไทยครับไม่ได้พบเจอปัญหานี้ เพราะว่าเขาบล็อกแค่ในสหรัฐอเมริกา ทำให้คนอเมริกาเนี่ยต้องดูผ่าน ESPN นะครับ แต่ว่าคนไทยเนี่ยก็สามารถดูคอนเทนต์ใน Netflix ได้ตามปกติ เหมือนกับช่วงหนึ่งที่มีเจ้าหนึ่งเอามาฉายในไทยนะครับ ไอโชว์เต็มใน YouTube ของไทยเนี่ยก็จะถูกบล็อกออกไป ถ้าจะดูเนี่ยก็ต้องมุด วี พี เอ็น เอา เพื่อที่จะดูโชว์ใน YouTube นะครับ ก็คนไทยเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงปัญหามันเกิดขึ้นในสหรัฐ ข่าวต่อมานะครับ เจดคาเกลเล็งแมตช์ใหญ่ในอนาคตกับซูเปอร์สตาร์หญิงระดับท็อปของ wwe ในศึก SummerSlam ที่ผ่านมานะครับ เจดคาเกลเนี่ยพลาดโอกาสในการคว้าแชมป์ WWE Women Champion นะฮะ แต่ว่าเธอก็ยังมีเป้าหมายในการปล้ำแมตช์ใหญ่ ไม่ว่าจะมีเข็มขัดเป็นเดิมพันหรือไม่ก็ตาม เจดคาเกลให้สัมภาษณ์ว่า ฉันอยากมีแมตช์กับเรียริปลีย์สักวันหนึ่ง และยังมีแมตช์ในตำนานกับชาร์ลอตแฟลร์ด้วย มีนักมวยปล้ำหญิงมากมายที่ฉันอยากจะเจอ การได้ขึ้นสังเวียนกับนักมวยปล้ำเหล่านี้เนี่ยจะช่วยยกระดับตัวฉันได้ ฉันแทบรอไม่ไหวแล้วที่จะได้เล่าเรื่องราวที่สุดยอดเหล่านี้ร่วมกับพวกเธอ ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อความหรูหราหรือแสงสี ฉันมาที่นี่เพื่อพัฒนาตัวเอง และทำงานกับนักมวยปล้ำหญิงที่เก่งที่สุด และนั่นคือสิ่งที่ฉันตั้งใจ แม้จะไม่เคยเจอกันในสังเวียนนะครับ แต่ว่าเจดคาเกลกับชาร์ลอตแฟลร์เนี่ยเคยมีช่วงที่แบบจ้องตากันอยู่ใน SmackDown ทำให้แฟนๆเนี่ยเชื่อว่าแมตช์ระหว่างทั้งคู่เนี่ยจะเกิดขึ้นแน่นอน แต่เพียงรอเวลาเท่านั้น ส่วนเรียริปลีย์ครับยังคงอยู่คนละแบรนด์กับเจดคาเกลทำให้กำหนดการเจอกันเนี่ยยังไม่แน่นอน เว้นแต่จะมีการสับเปลี่ยนตัวนักมวยปล้ำหรือว่าเส้นเรื่องที่พลิกไปพลิกมานะครับ ที่น่าสนใจก็คือเรียริปลีย์ครับเพิ่งท้าชิงเนโอมิคู่ปรับเก่าของเจดคาเกลในแมตช์ชิงแชมป์ Women World Champion ที่ SummerSlam โดยมีอีโอสกายเข้าร่วมด้วย แต่สุดท้ายครับเนโอมิก็เป็นฝ่ายที่ป้องกันแชมป์ได้ด้วยการกดเรียริปลีย์หลังจากนั้นเนโอมิจะป้องกันแชมป์อีกครั้งในแมตช์เดียวกับอีโอสกายใน Raw สัปดาห์หน้าครับ เรื่องนี้เนี่ยผมมองว่ามันมีโอกาสค่อนข้างแน่นอนทุกคนดูจากการผลักดันของเจดคาเกลใน wwe แล้วเนี่ยผมก็ไม่แปลกใจอะไรที่วันหนึ่งนางจะได้แชมป์โลกนะครับถึงแม้ฝีมือการปล้ำจะไม่ได้เรื่องเท่าไหร่ แต่ก็ต้องยอมรับว่ากระแสของนางเนี่ยมันค่อนข้างดีนะครับแฟนๆยังคงชอบในความมั่นใจของนางอยู่เสมอ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีอยู่เหมือนกัน แต่ในมุมนึงครับผมมองว่าถ้าเธอสามารถพัฒนาฝีมือของตัวเองให้มากขึ้น มันจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับเพราะว่าด้วยสภาพร่างกายของเจดคาเกลที่ยอดเยี่ยมมากๆอยู่แล้วเนี่ยถ้ามีความเข้าใจในมวยปล้ำเพิ่มเข้าไป มีการใส่จังหวะการ sell ท่าการเล่าเรื่องที่ดีมากขึ้น เรามองว่าเจดคาเกลเนี่ยจะกลายเป็นนักมวยปล้ำที่ยอดเยี่ยมได้ไม่ยากเลยนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าแมตช์เหล่านี้เนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ข่าวต่อมาครับเบื้องหลังการถ่ายทำ WWE Unreal ในศึก SummerSlam เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ Netflix ได้ปล่อยซีรีส์สารคดี WWE Unreal เป็นจำนวน ห้า ตอน พาแฟนๆ ไปชมเบื้องหลังการทำงานด้านครีเอทีฟของ wwe รวมถึงซูเปอร์สตาร์และทีมงานเบื้องหลังที่เกี่ยวข้อง หลังจากนั้นครับก็มีรายงานว่ากล้องของ Unreal เนี่ยก็ได้เข้าไปถ่ายเพิ่มเติมในศึก SummerSlam ที่ผ่านมานี้เช่นเดียวกัน ตามรายงานของ Fightful Select ครับ ทีมงานของกล้องเนี่ยให้ความสำคัญกับเหตุการณ์ที่ช็อกแฟนๆ อย่างการใช้สิทธิ์ Money in the Bank ของเซธ โรลลินในคืนแรกของ SummerSlam มากกว่าการกลับมาของ The Beast Brock Lesnar ในคืนที่ สอง ก่อนหน้านั้นครับในศึก Saturday Night Main Event วันที่ สิบสอง กรกฎาคมเนี่ยเซธ โรลลินแกล้งได้รับบาดเจ็บที่เข่าระหว่างปล้ำกับ แอล เอ Knight โดยเขายังอ้างภายหลังว่าหมอเนี่ยไม่สามารถทำ เอ็ม อาร์ ไอ ได้นะครับเนื่องจากเขามีอาการเข่าบวมและคิดว่าจะต้องพักรักษาตัวเป็นเวลานาน แต่ความจริงครับทุกอย่างเป็นเพียงแผนลวงเท่านั้นเซธ โรลลินกลับมาปรากฏตัวใน Main Event ของคืนแรกใน SummerSlam ทิ้งไม้ค้ำและเดินไป Cash In ใส่ ซี เอ็ม Punk จนกลายเป็นแชมป์โลกคนใหม่นะครับต่อมาใน Raw เนี่ยเซธ โรลลินเปิดเผยว่านี่คือแผน B ของเขาที่มีเพียงเขาพอลเฮแมนและภรรยาอย่างเบกกี้ลินช์รู้ล่วงหน้าเท่านั้นนะฮะ ในเรื่องนี้นะครับเรามองว่าการถ่ายทำเนี่ยมันน่าจะเน้นไปที่การเดินทางของเซธ โรลลินเป็นหลักเลยครับดูจากรายละเอียดในข่าวแล้วนะเราคิดว่าเรื่องนี้ไม่แน่อาจจะย้อนไปตั้งแต่ Saturday Night Main Event เลยด้วยซ้ำนะครับให้เราได้ติดตามกันว่ากระบวนการมันเป็นยังไงเพราะว่ามันทำหลายอย่างมากทั้งการแสดงให้เห็นว่าเจ็บผ่านโชว์คือไม่ใช่ว่าแค่เจ็บแล้วหยุดแมตช์เลยนะครับแต่เป็นการเจ็บแบบพยายามปล้ำตามสปิริตของเซธ โรลลินเข้ามาปล้ำต่อให้จบไอจุดที่ทำให้เราเชื่อมากขึ้นเนี่ยก็คือจุดของเซธ โรลลินที่กระเพลกออกมาครับให้ แอล เอ Knight ใส่ท่าไม้ตายปิดโชว์ไปนี่แหละมันเลยทำให้เรื่องนี้เนี่ยดูสมจริงมากๆรวมทั้งการปล่อยข่าวลือเรื่องของ เอ็ม อาร์ ไอ การปรากฏตัวด้วยไม้เท้าหลังฉากมาทำให้เรื่องราวเนี่ยสมบูรณ์มากขึ้นนะฮะถึงแม้การกระทำแบบนี้ครับจะไม่ใช่ครั้งแรกที่ wwe เคยทำย้อนกลับไปตอนที่ Randy Orton เนี่ยเจอกับ เอ เจ Styles Randy Orton ก็แกล้งบาดเจ็บใน Live Event เหมือนกันก็มีข่าวลือออกมาต่างๆนานานะครับแล้วค่อยมาเฉลยว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรแต่ของเซธ โรลลินครับมันมาในรายการหลักที่มีการถ่ายทอดสดซึ่งก็เรียกได้ว่าใหญ่กว่ามากๆก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจอยู่นะครับ ข่าวต่อมาครับอาร์ทูธเนี่ยบอกว่าสถานการณ์สัญญาของเขาใน wwe เป็นเรื่องที่สับสนและยากนะครับในปี สองพันยี่สิบห้า ครับถือว่าเป็นปีที่ทั้งวุ่นวายและเต็มไปด้วยเรื่องที่พลิกผันมากมายสำหรับรอนคีลิงหรือที่แฟนๆรู้จักกันในนามของ อาร์ทรูธนะครับหลังจากรับบทตลกสร้างสีสันใน wwe มาหลายปีจนได้รับความรักจากแฟนๆรวมถึงเพื่อนๆร่วมงานด้วยเขากลับพบว่าตัวเองเนี่ยไม่มีสัญญาฉบับใหม่กับ wwe ในเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบห้า หลายคนนะครับมองว่านี่เป็นการตัดสินใจที่แปลกประหลาดเพราะว่าสัปดาห์ก่อนหน้าครับอาร์ทูธเพิ่งปล้ำกับจอห์นซีน่าในรายการ Saturday Night Main Event และกำลังได้รับกระแสตอบรับที่ดีจากแฟนๆ แต่หลังจากมีข่าวว่าไม่มีการต่อสัญญานะครับก็เกิดกระแสสนับสนุนอย่างมากมายจากแฟนๆ รวมถึงเพื่อนนักมวยปล้ำด้วยจนนำไปสู่การ comeback เซอร์ไพรส์ในศึก Money in the Bank ภายใต้ชื่อ Ron Killings Ron Killings เล่าถึงช่วงเจรจาสัญญานั้นในรายการ Bussin' Open Radio ว่ามันยากและสับสนที่จะอธิบาย คุณไม่รู้หรอกว่ามันรู้สึกยังไงตอนนั้น รู้ไหมว่าผมทุ่มเทให้กับธุรกิจนี้มากแค่ไหน สิ่งที่ผมเคยเจอไม่ใช่เรื่องที่ดี แต่ผมเปลี่ยนให้มันเป็นสิ่งที่ดีได้ ผมพลาดวันเกิด วันครบรอบ และอีกหลายอย่างในช่วงเวลาสำคัญ เพราะผมทุ่มเทให้กับวงการนี้ พอถึงเวลาของผมที่จะจบลง ผมก็พร้อม แต่จักรวาลคนดูไม่พร้อม เราควบคุมคนดูไม่ได้ สิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือปรับตัวและพัฒนา และอาร์ทูธก็เป็นแบบนั้นมาตลอดเมื่อไหร่ที่มีโอกาสต่อรองสัญญา คุณต้องคว้ามันให้ได้ ต้องทุ่มสุดตัว โลกมันทุ่มให้อาร์ทูธแล้ว หลังการกลับมารอนคีลิงก็เหมือนจะพร้อมสำหรับการวิ่งเข้าสู่คู่เอกอีกครั้ง แต่หลังจากจบโปรแกรมสั้นๆกับอเลสเตอร์แบล็คครับ เขาก็มีเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างจางพอสมควร ในเรื่องนี้นะครับผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีสำหรับ R-Truth นะที่ได้รับกระแสจากคนดูจนได้รับสัญญาฉบับใหม่มา เรามองว่า มันเป็นกรณีที่เกิดขึ้นได้ยากมากๆครับ แต่ในมุมนึงเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า wwe ไม่ได้สนใจกระแสนี้สักเท่าไหร่ คือเอากลับมาใช้งานเพื่อลบเสียงด่าทอเท่านั้นนะเพราะถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ R-Truth เนี่ยก็ไม่ได้รับอะไรเพิ่มขึ้นเลยจากกระแสที่เกิดขึ้น แน่นอนว่าในแง่ของสัญญาเนี่ยมันสามารถต่อรองได้มากขึ้นก็จริง แต่ในแง่ของเนื้อเรื่องหรือการผลักดันอะไรแบบนั้นครับ มันไม่ได้ส่งเสริมกันมากมายนัก กลับมาตัดผมบอกว่าตัวเองคือรอนคิลลิงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับจนปัจจุบัน wwe ก็ยังเรียกเขาว่า R-Truth อยู่ดี และถึงกลับมาจริงๆนะครับ เจ้าตัวก็ไม่ได้มีเนื้อเรื่องจริงๆ จังๆ เท่าไหร่เลย แค่โมโหคนหลังฉากไปเรื่อยๆ ได้ airtime เพิ่มขึ้นนิดหน่อย ทำหน้าบูดต่อยปากกับแบ็คไปนิดนึง ตอนนี้ครับหลังจบเรื่องราวแล้วก็ไม่ได้มีอะไรจริงจัง กลับไปเป็นตัวโจ๊กเหมือนเดิม พอจอห์นซีน่า turn face R-Truth ก็กลับมาอารมณ์ดีเหมือนเดิม กลายเป็นจอห์นซีน่า made in China เหมือนเดิม เราก็ต้องรอดูกันว่าเส้นทางของรอนคิลลิงหรือว่า R-Truth เนี่ยจะเป็นยังไงต่อไป ในอนาคตก็อาจจะหลุดจาก wwe อีกรอบหนึ่งก็เป็นไปได้นะครับ ข่าวต่อมาครับมีรายงานยืนยันว่าเจอรี่โลเนี่ยเป็นคนเสนอให้ตัวเองแพ้ในศึก SummerSlam ทั้งที่เดิมเนี่ยถูกวางให้ชนะ สำหรับศิลปินเจ้าของรางวัล ซี เอ็ม ที Music Award รายนี้นะฮะถือว่าเป็นช่วงเวลาในฝันของเขาเลยเมื่อได้ขึ้นปล้ำต่อหน้าแฟนๆ ห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คน ในหนึ่งในรายการที่ใหญ่และมีประวัติศาสตร์มากที่สุดของ wwe อย่าง SummerSlam โดยเจอรี่โลครับจับคู่กับอดีตแชมป์โลก สิบสี่ สมัยและว่าที่ Hall of Fame อย่างแรนดี้ออร์ตันเจอกับซูเปอร์สตาร์โซเชียลมีเดียอดีตแชมป์ ยู เอส อย่างโลแกนพอลและอดีตแชมป์โลกอย่างดรูว์แมคอินไทร์แม้ว่าเขาจะไม่ได้ชนะในแมตช์เปิดตัวนะครับแต่ก็พิสูจน์ให้เห็นว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่เหมาะสมกับสังเวียนนี้อย่างแท้จริง หลังจบแมตช์นะครับในรายการ What Do You Wanna Talk About ของ Cody Rhodes เนี่ยเจอรี่โลเผยว่าเขาเป็นคนเสนอให้ตัวเองแพ้ในแมตช์นี้ครับซึ่งทำให้เขาเนี่ยได้รับความเคารพอย่างมากจากคนเบื้องหลัง ตามรายงานของ Fightful Select เนี่ยเดิมทีแผนก็คือให้เจอรี่โลเนี่ยชนะคู่กับแรนดี้ออร์ตันแต่เจ้าตัวขอให้ผลออกมาตรงข้าม เจอรี่โลนะครับเป็นแฟนมวยปล้ำตัวยง โดยเริ่มมีส่วนร่วมกับ wwe ตั้งแต่ SummerSlam ปีที่แล้ว เขาได้ร้องเพลง God Bless America และเพลง Hit Line ที่ใช้เป็นธีมของงานในปีนั้นนะครับ หลังจากนั้นครับก็ได้โชว์ทักษะในสังเวียนด้วยการ chokeslam และฟาดเก้าอี้ใส่ออสตินเทอรี่กับเกสันวอลเลอร์ไป เขากลับมาอีกครั้งใน SmackDown เดือนกรกฎาคมครับ ซึ่งระหว่างการแสดงเพลงเนี่ยก็ถูกโลแกนพอลขัดจังหวะ จนนำไปสู่การเจอกันใน SummerSlam ปีนี้ และยังมีข่าวว่าเจอรี่โลเนี่ยอาจจะเป็นคนปรับแต่งเพลง Voice ของ Randy Orton ในเวอร์ชั่นใหม่ด้วย แต่ว่าเรื่องนี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ ในเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะทุกคน อย่างที่ผมพูดไปนะครับในคลิปของ SummerSlam ผมมองว่าเจอรี่โลเนี่ยเป็นคนที่เข้าใจมวยปล้ำจริงๆ แม้เขาจะไม่ได้มีร่างกายที่เอื้ออำนวยนะครับ แต่ว่าเขาก็รู้ว่าควรจะวางตัวเองไว้ในจุดไหน ทั้งในการปล้ำและหลังฉาก ผมดูในคลิปของโคดี้โรดนะครับ คือเจอรี่โลเนี่ย ถูกทีมงานแจ้งว่าให้มาที่สนามประมาณ ห้าหก โมงเย็นก่อนที่โชว์จะเริ่มในเวลาหนึ่งทุ่มแต่เขาเลือกที่จะมาตั้งแต่บ่ายสองครับและดูการทำงานของนักมวยปล้ำคนต่างๆทำให้เขาเข้าใจการทำงานของมวยปล้ำมากขึ้นและในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็ได้รับความเคารพจากทีมงานเพิ่มขึ้นเหมือนกันส่วนในเรื่องของการปล้ำเนี่ยเจอรี่โลบอกว่ามันไม่สมเหตุสมผลเลยที่เขาจะชนะและเขาเองครับก็อยากที่จะแพ้เพื่อที่จะได้กลับมาแก้แค้นอะไรต่อไปในอนาคตมันจะได้มีเหตุผลกลับมาที่สมเหตุสมผลเพราะเขาบอกว่าคนดังต่างๆที่เข้ามาใน wwe เนี่ยมักจะพยายามทำให้ตัวเองชนะแล้วก็ไม่มีเหตุผลที่จะกลับมานะครับแต่ว่าเจอรี่โลเนี่ยอยากที่จะแพ้เพื่อที่จะให้เจ้าตัวเนี่ยสามารถกลับมาได้อีกครั้งนั่นเอง ข่าวต่อมาครับความเป็นไปได้ที่ wwe จะจัด WrestleMania ที่ซาอุดีอาระเบียใน สองพันยี่สิบเจ็ด หลังจากที่ซาอุดีอาระเบียเคยจัดรายการใหญ่อย่าง Elimination Chamber และเตรียมที่จะเป็นเจ้าภาพ Royal Rumble ในปีหน้านะครับดูเหมือนว่าซาอุดีอาระเบียเนี่ยอาจจะมีเป้าหมายต่อไปเป็นการจัดศึก WrestleMania ตั้งแต่ที่ wwe และซาอุดีอาระเบียทำสัญญา partner ร่วมกันเป็นเวลา สิบ ปีตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะครับประเทศนี้เนี่ยก็พยายามผลักดันให้มีงานใหญ่ที่สุดของ wwe จัดขึ้นบนแผ่นดินของตนมาโดยตลอดและ WrestleMania เนี่ยก็อาจจะเป็นเป้าหมายสูงสุดในครั้งนี้นะครับตามรายงานของเดฟเมลเซอร์เนี่ยระบุว่าประธานสำนักงานบันเทิงแห่งชาติของซาอุดีอาระเบียครับได้ประกาศว่าจะมีอีเวนต์บันเทิงขนาดใหญ่จัดขึ้นในประเทศในปี สองพันยี่สิบเจ็ด แม้ว่าเขาจะไม่ได้เอ่ยถึง wwe หรือว่า WrestleMania โดยตรงแต่เขายืนยันว่าดีลนี้เนี่ยได้ปิดลงเรียบร้อยแล้วนะครับและมีหลายฝ่ายในประเทศเชื่อว่า The Showcase of the Immortal เนี่ยจะมาจัดขึ้นในอีก สอง ปีข้างหน้า เดฟเมลเซอร์อธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าซาอุดีอาระเบียเนี่ยพยายามขอจัด WrestleMania มาหลายปีแล้วและพร้อมจะจ่ายเงินจำนวนมหาศาลเพื่อให้ได้สิทธิ์ในการจัดงานซึ่งอาจทำให้ WrestleMania ครั้งนั้นครับเป็นครั้งที่มีรายได้สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของ wwe อีกทั้งถ้าได้จัดงานจริงฝ่ายซาอุดีอาระเบียเนี่ยก็อยากให้ The Rock ครับเป็นคนขึ้นปล้ำเป็นแมตช์หลักหรือว่าคู่เอกในคืนนั้นแม้ว่าเรื่องนี้จะไม่ได้รับการยืนยันก็ตามนะครับยังมีรายงานอีกนะครับว่า wwe เนี่ยกำลังพิจารณาความเป็นไปได้ในการจัด WrestleMania สอง ครั้งใน หนึ่ง ปี เพื่อให้ซาอุดีอาระเบียและแฟนๆในสหรัฐทั้งคู่สามารถชมแบบสดๆได้นะครับนอกจากนี้ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาประเทศต่างๆทั่วโลกก็เริ่มแสดงความสนใจที่จะเป็นเจ้าภาพจัด WrestleMania มากขึ้นโดยมีลอนดอนครับเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ถูกคาดการณ์มากที่สุดว่าจะถูกจัดงาน WrestleMania ในอนาคตก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวสั้นโลกมวยปล้ำนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเอาไว้และยังไงเจอในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ